สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องสมัยพาเที่ยวนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ กลางหุบเขาครับผมห้วยวังเต็นครับผม ดูบรรยากาศยามเย็นรอบๆครับ ดวงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับเซียนแบงค์ครับผม เซียนแบงค์เซียนเอก เซียนกี้ครับ <coughs> อุ้ยอุ้ยนั่น อุ้ยขึ้นฟอร์ดเลยขึ้นฟอร์ดเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังแบ่งปลายัง ฮะ ขึ้นฟอร์ดแล้วครับพี่น้อง หึ อุ้ย ดันเห ปลาหน่อยเอาทีมเลยเซียนแบงค์เฮา <laughs> เซียนเอกอยู่พุ่นครับเซียนเอก เอามือนี้ทาเบิ่งแล้วครับพี่น้องว่าหมานสิหมานบ่ ทารุ่นครับผมพุ่นน่ะ เออดันในแหดันขึ้นแหเลย
ชะโดหน่อย
โอ้สะโดน้อย โอ้ย มาฐานครับพี่น้อง บาทแรกครับผม บาทแรกแหกบาทเลยครับ กำลังมานี่นี่กำลังกำลังมาพี่น้อง <coughs> ชูเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งเดี๋ยว เอายกชูขึ้นมาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะ หันมาพี่เด้อ หันหันไอ้ยกยกขึ้นยกในแหไหมยกในแหขึ้นมาเลย
ออกมาแล้ว
เออจับจับไว้จับไว้ถ่ายรูปมัน ขาดแหขาดทั้งหมด
หัวมันขึ้นหน่อย จะประตูใหญ่
เฮ้ยมาอยู่ครับพี่น้องหมดนะเบิ่งที่แล้วนี่ ชะโดครับชะโด
เล่นตัวเดียวกันอยู่บ่
นี่ครับ บาทแรกแหกหมานครับพี่น้อง พอได้ปนอยู่
มีปนินอยู่
<laughs> ปนนิดหน่อยบ่
ปลาหมึกนะ
เบิ่งพี่น้องเว้ยบรรยากาศครับพี่น้อง
อิหยัง มานั่ง
เป็นตะมะยูแห้งครับเงียบแห้งครับพี่น้อง
ขึ้นบ่
ผมมักแบบธรรมชาติแบบนี้นะครับ
มานั่งกิน
เบิ่งครับพาชมวิวบรรยากาศ มีแต่ภูเขาครับพี่น้องล้อมรอบพู้นนะ อยู่กลางหุบเขาพี่นะ ว่าสิไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งก็บ่มีสัญญาณ เอาได้ปลานิลอีกตัวหนึ่งครับ
ฉลองก็ฉลอง เนี่ย
มิดกินพี่น้องมิดกิน
เอาอยู่บ่ ตัวนี้
โอ้ผมมิดกินครับมิด
เอาแล้วเนาะปลานิล
นี่แบ่งคือเขาดีใช่ปะ
แหหมาแหหมาบ่แม่นแหหมาคนหมา
เออ
เซียนเอกเซียนเอกคือเงียบซะเนาะเซียนเอกนี่เนาะ
บ่เชื่อเปลี่ยนแหก็ได้บ่เชื่อ
อืม
เนี่ยขาดครับเนี่ยขาด
เอาเปลี่ยนแหก็ได้เอ้า
<laughs>
แต่ว่าแหขาดน่ะ
นี่ครับนี่เซียนแบงค์นี่โอ้ยหมานขนาดนี้ครับผมเซียนแบงค์นี่ <laughs> เซียนเอกนี่โอ้ยบ่ได้เรื่องหรอกเซียนเอกได้แต่ปลาขาว
เกินเกิน
เบิ่งครับพี่น้อง
ต้องไปหม้องที่เด็ดบอกเลย
เบิ่งเซียนเอก
อุ้ย
เสียงออก
อีปะนิน
นี่หน่อยบ่
ฮะ
นี่หน่อยบ่
สองนิ้ว
สองนิ้ว เฮ้ยมาตัวใหญ่เนาะ
อืมยิ้ม เลย
มองยังโตทอดิ เฮ้ยเฮ้ยหยอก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 ใจเย็นใจเย็น เอาอยู่เอาอยู่ เออ